ก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนด้วยนะครับผม มาเราก็ คือวันนี้เรามีภารกิจที่ยิ่งใหญ่มากคือการ ไปหา โกลด หรือว่าแพะนะครับ มาขอไปเข้าไปเก็บไข่แป๊บนึง ไข่หาย อ่าเดี๋ยวโอเคพูดถึงเรื่องฟาร์มก่อน คือเมื่อกี้ตอนกลางคืนนะครับผมก็ได้ไป ได้ไปแบบว่าไป ตีซอมบี้มานะฮะแล้วมันก็ drop potato มาหนึ่งอันนะครับ ซึ่ง แต่กูเรื่องนี้ ไม่เข้า โอเคมานะนี่ไงแม่ง drop มาอีกหนึ่งอันนะเอาไปปลูก โอเคก็ ภารกิจแรกของวันนี้ก็ไปหาแกะครับ ง่าย easy เอาแหลกแหลก นี่มัน อ้อยหรือไผ่วะ ถ้าไผ่มันจะร้องว่าคนบ้านเดียวกันแค่มองตากันก็เข้า อันนี้ไม่ได้ใช้เอ็กเรย์นะฮะคือเซิร์ฟแม่ง อุ้ยข้างล่างนี่แม่ง ใช้ได้อยู่นะน่ะ เราขุดลงไปดูดีกว่าหรือไม่ แกะแกะอยู่ไหนแกะ แล้วปัญหาคืออะไรรู้ป่ะไม่มีข้าวเลย ผมก็ได้ไปเดินสำรวจแถวนี้มานะแถวที่เราอยู่อาศัยเนี่ยก็คือมันก็จะมีเจ้าอ่าบัวด้วย มันก็จะมีเจ้าบัวด้วยนะครับ นั่นคือเทดมาร์กนะครับเป็นต้นไม้รูปหัวใจ ทำไมมันแหลกจังซี่วะ เฮ้ยแถวนี้ไม่มีแกะเลยอ่ะ จะโม้ก็เล่นสี่สอง แม่งไม่มีแกะเบยอ่ะ โอ้โห ดู ไอ้ตรงที่กูเดินผ่านมาแล้วแทนที่แม่งจะโหลดให้กู แม่งไม่โดดให้ดูไอ้ดอกเลย โอเคมา มาคุยถึงเรื่องหนังดีกว่านะครับ มันมีหนังมายากลเรื่องหนึ่งไว้ผมจำชื่อหนังไม่ได้อะไรวะ อ่า Now You See Me ไหม น่าจะใช่นะครับ อะไร See Me See Me นี่แหละ มันชิมิชิมิ ก็ด้วยความที่แม่งดูตอน อ่า ภาคแรกอะแม่งรู้สึกตาถึงใจนะฮะ เพราะว่าผมก็เป็นคนหนึ่งที่ ชอบมายากลนะฮะ ไม่ได้ อ่า ชอบนักมายากลผู้หญิงนะฮะ เป็น คนชอบมายากลเฉยๆ ซึ่งความชอบมายากลเนี่ยก็ชอบดูหนังมายากลไปด้วยนะครับ ซึ่ง Now You See Me ภาคสองนี้มัน เข้าฉายตอนเข้าฉาย อ่า เก้าโมง เอ้ยไม่ใช่เก้าโมง วันที่เก้า วันที่เก้ามิถุนายนนะครับ ซึ่งผมยังไม่ได้ไปดูเลย ตอนที่ผมอัดนี้เป็นวันที่สิบหกกับสิบเจ็ดแหละ เอ้า สิบหกกับสิบเจ็ดแหละ ไม่งั้นไม่ยังไม่ได้ไปดูเลย ไม่งั้นมีเวลา อันนี้จำไว้นะครับว่าตอนนี้มีวัวนะฮะ เดี๋ยว อะไรน่ะ เดินไปดูแป๊บ เนี่ยเดินไป มันเป็นจังซี่ อ๋อมีม้าด้วย อยากรู้ว่าไอ้ระบบกระโดดเองนี่มันให้กระโดดบนไอ้นี่ได้ป่ะ โหชิบหาย มองดูแม่งเหมือนไอ้นี่แหละ โห ถ้าผู้ชายมองนี่ ไม่อยากจะบอกแหละ เฮ้ย กระตวย โอ้โหย กลับ นะครับ กระตวย ผมเป็นคนชอบกระตวยนะฮะ เฮ้ย หมู่บ้าน เอ บี ซี นี่ว่า กูเดินผ่านมาได้ไงเนี่ย เย้ เราก็จะทำการขโมยของเขานะครับ โดยการที่ เราขโมยเราเป็นโจรมีสัจจะนะฮะ เราก็ต้องปลูกให้เขา เหมือนเราเป็นคนสวยมากเขาวันหนึ่งอะแต่เราได้ค่าจ้างเป็น ข้าว เขาถอนหายใจเลยเว้ย ห้อย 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 อ่ะโอ้โห เย็ดเข้ อยากมีบ้านริมน้ำอย่างนี้บ้างนะ เฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ย เดี๋ยวไม่ต้องอะไรหรอก เก็บไปหานี่ก่อน โอ้ กระโดดเองทำหอกอะไร อ้าว โอเค ทรายถมทับ อย่าบอกว่ากูลงมากูขึ้นไม่ได้ เออ ขึ้นแม่งเลย อ้าว มันคือต้นจังซี่ มันคือต้นจังซี่ มันคือต้นอะไรวะเสียด อะไรอ่ะ กูไม่รู้ว่าอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกตก ผมแม่งเป็นคนที่มีปัญหาครูอังกฤษเว้ย คือต้องเล่าวีรกรรมให้ฟังว่ะ แม่ง ค้างคาใจ ครูอังกฤษคนเนี้ยนะ โอ้โห แม่งทำให้ทุกคนตั้งใจเรียนเว้ย เพราะแม่งหน้าตาดี เป็นครูที่แบบว่าหน้าอกใหญ่ อ่า เรียกงี้ดีกว่า คือมีดีที่หน้าตากับหน้าอกนะฮะ ก็เลยเด็กนักเรียนผู้ชายหลายๆคนก็ชอบ แต่ด้วยความที่แบบว่า ผมแม่ง ไม่ค่อยรู้สึกอะไรกับอาจารย์พวกนี้ว่ะ ก็เลยไม่ค่อยเข้าเรียนนะฮะ จะพาโดดกันส่วนใหญ่ แล้วแม่งก็โดนปรับเกรดอะ เหลือเกรดศูนย์เกรดหนึ่ง ในเมื่ออาจารย์เขาปรับเกรดเราเว้ย เราก็ไปแก้ อาจารย์เขาโกรธเราเว้ย โอ้แม่งแก้ผ่านได้ไงวะ คือผมไม่ได้แก้กับอาจารย์นะเว้ย ผมแก้ ผมแก้กับอาจารย์คนอื่น ซึ่งแม่งก็ดีกว่าแก้กับอาจารย์คนนั้นอยู่แล้ว แม่งเขาเกลียดขี้หน้าพวกผมเว้ย วันไหนที่เขาไปเรียกนี่ โอ้โห ไม่ค่อยอยากจะไปใกล้เขาเท่าไหร่ อ่า เขาสอน อ่า อังกฤษก็ นะ กูว่ากูเรียนกับครูต่างประเทศยังจะดีกว่าอีกอะ และโรงเรียนผมเว้ย แม่งมีครูคนหนึ่งติดเกม ผมจำไม่ได้ว่าเขาชื่ออะไรนะครับ เป็นครูสอนภาษาอังกฤษผม แม่งเล่นเกมไอ้นี่เว้ย Call of Duty มันบอกมันชอบเล่น Call of Duty กับ อ่า Battlefield มันก็เล่นในคาบเว้ย แม่งก็ชวนเด็กเล่นอ่ะ มันไม่ได้ชวนเด็กเล่นแบบว่า เออ เอาโน้ตบุ๊กมาวางแล้วก็เล่นเล่นกันอย่างงี้ไม่ใช่นะ ชวนเด็กเล่นนี่คือแบบว่า เออ มันเหมือนมันเหมือนมันมาถามว่า เออ เอาอันนี้ดีไหม เอาปืนอะไรไปดี เอายังไงดี เนื่องจากว่าพวกผมไม่เป็นล็อกบ้าขาวเว้ย พูดภาษาอังกฤษไม่เป็นไง เลยไม่ตอบ ก็บอก โอเค เอาปืนนู้นก็ได้ ปืนนี้ก็ได้ อันนี้คือไม่ตอบไง แถวบ้านกูเรียกตอบ แครอท ต้องอย่างนี้สิวะ ต้องอ่ายืนไว้อะไรนะครับ เพราะว่าของไม่เข้าตัวช้า ผมนี่เป็นคนชอบทำฟาร์ม เดี๋ยว อยากลองกินไอ้นี่ดู ได้เลยใช่ปะ กูกินไปกี่อันแล้วเนี่ย เอ่อ <coughs> เรามาดูความคืบหน้าของหมู่บ้าน เอ็ม บี ซี ดีกว่าว่า มีอะไรแค่ตัวต้นนี้ก็มีของอะ แหลกว่ะ โอ้โห เจ็ดโด ออริโอห้าบาท เก็บดิ ไม่ต้องรอใครแต่ริบบิ้นอะกูว่าได้ไปเนเธอร์เร็วๆเนี่ยแหละ คือของต้นเกมของคือของต้นเกมนี่ที่ดีที่สุดนี่แม่งคือเหล็กจริงๆอ่ะ โอ้โห โอ้โหแม่งเป็นทั้งหมู่บ้านเลยเว้ย คือ โอเคเรามาต่อเรื่องที่แบบว่า อ่าผมขอถามหน่อยทุกคุณพวกคุณน่ะชอบครูวิชาอะไรกันบ้างดีกว่า อ่า ถ้าคุณไม่ตอบนี่หมาเลยเหมือนคุณฟังภาษาไทยไม่รู้เรื่อง อ่าเอาดิ เดี๋ยว แต่บอกนะว่าบ้านแบบนั้นมันมีแค่อันเดียว โอ้ยตกตก บ้านแบบนั้นแม่งผมว่าแม่งน่าจะมีหลังเดียวอ่ะ โอเคงั้นเรากลับบ้านดีกว่าพระอาทิตย์ตกดินแล้ว อ๋อเฮียแหลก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  ไปดีกว่า นะครับระหว่างนี้ก็เช็คเช็คดูเช็คเรตติ้งนะฮะ บางคนก็อ่าอาจจะมีอาจารย์ที่แบบว่า ตัวเองหลงไหลไม่เหมือนกันอย่างเช่นผมชอบวิชา อ่า ภาษาไทย เพราะครูภาษาไทยแม่งเป็นตุ๊ด แน่แน่นอนอ่ะผมคิดตลอดอ่ะว่าตุ๊ดทุกคนอ่ะแม่งตลก แล้วความตลกเนี่ย ผมแม่งนั่งคุยกับอาจารย์ได้สองชั่วโมงอ่ะโดยไม่ไปเรียนเลย มันก็นั่งคุยกับอาจารย์อาจารย์ก็ไม่ไล่ไปเรียนด้วย อาจารย์แม่งก็นั่งคุยอยู่งั้นแหละ ก็โอเคก็ถือว่าเขาอ่าเป็นการดูแลลูกศิษย์ที่ดี แล้วก็ชอบอ่าครูวิทย์นะครับ ครูวิทย์นี่เป็นผู้หญิงตัวเตี้ยๆอ้วนๆท้วมๆหน่อย นะครับ แต่ก็คือแบบว่า คือจะพูดว่าไงดีวะ คือจะว่าเขาอ้วนไม่ได้แหละโดยตัวเองนะฮะ เหมือนว่าตัวเองอ้วนอะแต่ก็ไม่ได้อ้วนอะ โอ้เออไอ้ ของกูไปหมด และแม่งก็เป็นอาถรรพ์ตอนกลางคืนตลอดเลยนะเว้ย คือผมแม่งตายตอนกลางคืนรอบในรอบที่สามแหละ แล้วก็ creeper เนี่ย ไอ้ริ้วรอย creeper เนี่ย ขออย่าให้เป็นอะไรทุก เอ้ย ซอมบี้ตัวใหม่เหรอ ใช่ปะ ไม่ใช่ ซอมบี้ใส่ชุดเกราะ เอ้ย Enderman โอ้โห โอ้โห
Above, and nothing's stopping me now. And nothing's stopping me now. Nothing's stopping me. Now I know my fate, and they won't fail me now.